สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านนะครับ สร้างแผ่นพับแนะนำตัวนะครับ โดยใช้โปรแกรม Canva นะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับจะต้องเข้าเว็บไซต์ของ Canva ให้เรียบร้อยนะครับ และล็อกอิน ระบบสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ แนะนำให้สมัครเป็น สำหรับเพื่อการศึกษานะครับ จะได้ใช้เครื่องมือแบบ Professional นะครับ ก่อนอื่นนะครับให้ไปที่ค้นหานะครับตรงนี้นะครับ และพิมพ์คำว่าแผ่นพับนะครับ กด Enter นะครับ ก็จะมีต้นแบบแผ่นพับเยอะแยะมากมายนะครับ เลือกสักหนึ่งอันนะครับ เพื่อเราจะเข้ามาใช้งานนะครับ การทำโบชัวหรือว่าแผ่นพับนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกกลับย้อนมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เลือก ค้นหา นะครับ ดูว่าเราต้องการแผ่นพับลักษณะแบบไหนสีอะไรนะครับ หรือว่าจะค้นหาคำว่าแนะนำตัวก็ได้นะครับ เราจะแบ่งเป็นหมวดหมู่ไว้อยู่นะครับ สมมติว่าเราอยากได้ตรงนี้แล้วครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเลือกแบบนะครับ ใช้ทั้งสองหน้าก็คือแผ่นพับก็จะมาลักษณะของกระดาษ ทั้งสองหน้าครับ อันนี้หน้าแรกกับ แผ่นที่แผ่นแผ่นหน้าแรกกับแผ่นที่สองนะครับ จะเป็นลักษณะนี้เนาะ เราสามารถเปลี่ยนสีนะครับ สีตรงนี้ได้นะครับ โทนสีนะครับ จะเป็นสีแบบนี้ก็ได้นะครับ สี ม่วงแบบนี้ก็ได้นะครับ สีแดง นะครับก็ได้ แล้วแต่เรานะครับ นี่เราต้องการสีอะไรนะครับ แล้วเลือกวัตถุนั้นแล้วก็ คลิกเลือกไปนะครับ ตรงนี้เนาะ ลักษณะตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาเราก็ลบทิ้งได้นะครับ ลบที่เป็นพิมพ์ได้นะครับ ตรงนี้ครับ ลบได้นะครับ ตกแต่งได้เต็มที่นะครับ หรือว่าเรา อ่ะทีนี้เรามา ดูกันเลยนะครับ ตรงนี้เราไม่เอาเนาะขยายได้นะครับ มันจะออกแบบให้เลยนะครับ อันนี้คือแผ่นพับแผ่นที่หนึ่งนะครับ อันนี้ก็แผ่นที่สองเนาะ เวลาเราพับ ตามรอยตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปกคล้ายปก ปกแรกก็ถือว่าเป็นหน้าแรกนะครับ แล้วก็ซูมมาเลยนะครับ ซูมก่อนวับ อ่ะ อันนี้ รูปผู้หญิงตรงนี้เราไม่เอาเราก็ลบทิ้งนะครับ อ่า ลบนะครับ แล้วก็หารูปของเรามาใส่ หรือว่าเราไม่เอาต้นฉบับตรงนี้เราก็ลบได้นะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สามารถลบได้นะครับ กราฟิกพวกนี้มันมีอยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้นะครับ รูปแรกนะครับ ก็เราอาจจะ เอาคำมาใส่นะครับ ข้อความนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เลื่อนมาใส่ตรงนี้นะครับ อ่า พิมพ์คำว่า แนะนำ ตัวเอง อ่าเอกสารแนะนำตัวเองเนาะ นี่นะครับ อืม ใส่รูปภาพนะครับเนี่ยสารแนะนำตัวเองนะครับ เอกสารแนะนำตัวเอง ตัวหนังสือสามารถ เอาเป็นตัวหนังสือ สีขาวได้นะครับเนาะนี่นะครับ ตัวหนังสือจะเป็นเงาก็ไปที่เอฟเฟกต์นะครับ เงา มีเงาละ เอาเงาสีดำก็แล้วกันเนาะอ่าโอเคนะครับจากนั้นนะครับหารูปมาใส่นะครับ ก็ไปที่อัปโหลดนะครับหารูปของเรามาใส่ นะครับ หารูปมาสิ อ่าตอนนี้ผมเจอละอ่าคลิกมา แต่เราเอาจะเอาพื้นหลังออกนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับคลิกที่รูปภาพ จากนั้นแก้ไขรูปภาพนะครับแล้วก็เครื่องมือลบพื้นหลัง มันก็จะทำการลบ รูปภาพก็เอารูปที่ ดูเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับนะ สำหรับท่านที่จะไปสอบสัมภาษณ์หรือว่าทำแผ่นพับแนะนำองค์กรอะไรต่างๆนะครับก็ใช้วิธีตรงนี้ได้เลยนะครับ เลื่อนรูปภาพมาตรงนี้นะครับ เอกสารแนะนำตัวเองนะครับแล้วก็รูปภาพเนาะ เลื่อนลงมานะครับ ต่อจากนั้นนะครับก็เป็นชื่อเนาะชื่อเราสามารถ copy กล่องข้อความตัวนี้ได้ครับ copy วาง คอนโทรล C แล้วก็ คอนโทรล V นะครับ ก็ใส่ชื่อเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ เนาะถ้ามีชื่อชื่อโรงเรียนว่าชื่อหน่วยงานอะไรก็ใส่ไปนะครับ ตรงนี้ไปนะครับ เราจะใส่ เอฟเฟกต์อะไรต่างๆก็ไปที่ องค์ประกอบตรงนี้นะครับ แล้วไปหา พวกกล่องข้อความอะไรต่างๆกราฟิกอะไรต่างๆนะครับ ได้เลยนะครับรูปทรงเอาไปที่รูปทรงก็ได้นะครับ มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นภาพถ่ายก็มีนะครับ กราฟิกก็มีนะครับ อ่ารูปทรงแล้วเลือกเลือกกราฟิกก็มีนะครับแล้วก็ดึงมาตกแต่ง อ่าดึงมาตกแต่งเนาะ สามารถนำมาตกแต่งได้นะครับหมุนวัตถุก็ได้นะครับวับ อ่า สวับนะครับลากมาเราจะเช่นเส้นตรงนี้ อ่าเป็นเหมือนกระดาษมันฉีกง่ายๆประมาณนี้นะครับ อ่าอันนี้คือ ตรงกลางด้านหลังเนาะติดต่อเราก็คือ อ่า ช่องทางติดต่อแล้วกันนะ ช่องทาง ติดต่อนะครับ ก็ใส่ไป proof หกสิบสอง ตำบล อะไรก็ใส่ไปนะครับ อำเภอ proof เฮ้ เชียงใหม่นะครับ อันนี้เนาะเพื่อความรวดเร็วเนาะห้าศูนย์หนึ่งแปดศูนย์นะครับ โทรนะครับ ศูนย์สอง อ่าอะไรประมาณนี้อันนี้ช่องทางติดต่อเราจะใส่รูปเป็น ช่องทางติดต่อเป็นรูปโทรศัพท์ก็ได้นะครับลองดูเนาะไปที่องค์ประกอบนะครับแล้วค้นหาคำว่าโทรศัพท์นะครับมีหมดเลยนะครับโทรศัพท์ ปั๊บนะจะมีรูปเห็นไหมครับไอคอนนะครับเป็นภาพถ่ายก็มีนะครับ เป็นกราฟิกก็มีนะครับ เราก็จะเอาประมาณ มือถือก็แล้วกันอ่าตรงนี้ อ่าคลิกไปนะครับ เป็นกรอบ แบบนี้สักหน่อย สีจะเอาเป็นสีเราเป็นโทนสีแดงเราเอาสี สีแดงๆแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ต่อไป มาดูเนื้อหานะครับอันนี้ก็จะเป็น รูปนะครับเราก็หารูปมาแทนตรงนี้ก็ได้นะครับลบตรงนี้ออกไปเลยอันนี้จะเป็นกรอบที่เขามีให้อยู่แล้วนะครับในการออกแบบนะครับ รูปภาพกับที่อัปโหลดแล้วก็ไปหารูปภาพมาใส่นะครับอันนี้ผมเจอรูปเอารูปนี่แหละนะครับลากมาใส่ที่กรอบเลยปั๊บมันก็จะตัดให้อัตโนมัตินะครับ นี่แต่ แล้วอันนี้เราก็อธิบายนะครับ อธิบายเริ่มตรงนี้เลยอันนี้จะเป็นแผ่นพับที่สองก็คือ ปกด้านในนะครับเวลาเราเปิดมาปุ๊บอันนี้จะจะกางมาแบบนี้เนาะปกด้านในนะครับ แล้วก็เอาเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการศึกษานะครับประวัติด้านการศึกษานะครับ ด้านการศึกษาอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ บรรยายไปนะครับเนาะอันนี้อาจจะเป็น คติประจำใจนะครับ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนอะไรประมาณนี้นะครับ ตน เป็นที่ พึ่ง แห่ง ตนทำ วันนี้ ให้ ดีที่สุดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วแต่เรานะอันนี้ประวัติการศึกษาอ่าอันนี้ก็จะเป็น ประวัติด้านการทำงานนะครับประวัติ การทำงาน อ่าอะไรประมาณนี้เนาะใส่ไปเลยนะครับประวัติการทำงานแล้วก็ใส่ไป นะครับ มีข้อความอะไรก็ใส่ไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอารูปมาประกอบอะไรประมาณนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งอ่านี่ครับ แล้วก็รูปมาใส่ ถ้ารูปแบบนี้เรามีองค์ประกอบเยอะนะครับเราก็สามารถหารูปร่างได้นะครับไปที่องค์ประกอบแล้วก็ คลิกคำว่า กรอบนะครับ Enter นะครับ ทั้งหมดนะครับ อ่ามันก็จะมี ต่างๆเนาะเราจะเอาตรงนี้คลิกมานะครับ คลิกมาเสร็จแล้วเราก็ดึงภาพไปใส่นะครับมันก็จะได้ รูปภาพที่เป็นลักษณะรูปร่างแบบนี้ให้เรานะครับ เอาลักษณะไหนดีเอ่ย นะเป็น มือถือแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับ เนาะเป็นมือถือแบบนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ไปหารูปมานะครับรูป ตรงนี้แนวตั้งบ้างนะครับอืม ลากดึงรูปมาใส่นี่นะครับแล้วก็เป็นกรอบนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ประวัติด้านการศึกษานะครับอันนี้คติประจำใจเนาะประวัติการทำงานอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้กรณีที่เราจะไปสอบสัมภาษณ์เนาะแล้วก็ที่ว่างๆตรงนี้เราก็เอารูปมาใส่นะครับ โดยการตกแต่งรูปภาพโดยเอาใช้กรอบเนาะไปที่องค์ประกอบแล้วก็ คลิกคำว่ากรอบนะครับมีเยอะแยะเลยนะครับให้เราเลือกนะครับ คลิกไปหนึ่งอันซิแล้วก็หารูปมาใส่นะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ รูปโอ้ยตัวทีครับ อืมรูปตรงนี้ดันเข้าไปนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ย่อลงก่อน ฟ้าบนะครับ นี่รูปตรงนี้เนาะใส่ ร่างไปนะครับเห็นไหมครับ ก็จะเป็นแบบรูปภาพที่ เป็นคือเหมือนเราเอา ป้ายระบายสีใส่นะครับ อีกสักหนึ่งอันนะครับ กรอบนะครับ เอาไม่มีเอาไปที่นี่ องค์ประกอบนะครับ เอาไปแบบไหนเอาแบบนี้ชาบนี่ ต่อไปก็หารูปนะครับอัปโหลดนะครับเราจะอัปโหลดที่รูปที่เครื่องคอมเรานะครับ มีรูปเราอัปโหลดเข้าไปนะครับ นะ อ่ารูปตัวอย่างตัวนี้อ่า Open เข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้นมา อย่างข้อมูลสูตรนี้นะครับ แล้วก็ลากเออคลิกหนึ่งครั้งมันก็จะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ อุ้ยหายไปไหนละ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ย่อลงหน่อยนะครับ ลากมาปั๊บมาละนะรูปภาพนะครับ เฟบนะครับอ่า อะไรประมาณนี้นะครับเนาะ เบอร์โทรติดต่ออันนี้ก็จะเป็นลักษณะ รางวัลที่ได้แล้วกันเนาะ รางวัล ที่ ได้เอ้ย รางวัล ที่ได้รับ นะครับ อืม อาจจะใส่กราฟิกสักหน่อยนะครับ อ่าไปที่องค์ประกอบเนาะเราคลิกคำว่า โล่ อะไรประมาณนี้นะครับมันจะมีไหม อืมอาจจะเป็นโล่รางวัลหรือเปล่านะครับ Enter ดู อ่ามาแล้วนะครับโล่รางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็หาที่ เหมาะสมนะครับ อ่าตรงนี้ก็แล้วกันจับอ่าโล่รางวัลนะครับ ลงมา ที่ได้รับ ดึงเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นำข้อความมาใส่ ขออนุญาต copy ตรงนี้มาก่อน copy นะครับ วาง ฟ้าบ อ่าอันที่ว่าอันนี้เป็นรางวัลก็แล้วกันนะครับ เรามีอะไรบ้างนะครับก็พิมพ์ไปนะหลักการนะครับหลักการง่ายๆคือถ้าพื้นหลังเข้มนะครับตัวหนังสือก็จะอ่อนเนาะถ้าพื้นหลังอ่อนนะครับแบบนี้ครับตัวหนังสือก็ต้องควรจะเข้มนะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ พื้นหลังเข้มนะครับตัวหนังสือก็อ่อนแล้วก็เอาเป็นสี ขาวไปเลยนะครับ เปลี่ยนตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสีขาวไปเลยนะครับจะได้เห็นชัดเจนนะครับอะไรประมาณนี้เนาะ อ่า เนี่ยนะถ้าถ้าสีเข้มตัวหนังสือเข้มก็จะไม่เห็นนะครับถ้าพื้นเข้มเอาหนังสืออ่อนๆเนี่ยก็จะเห็นชัดเจนนะครับ ใครมีโลโก้แล้วก็มาใส่ตรงนี้นะโลโก้โรงเรียนโลโก้ อะไรต่างๆก็ไปที่อัปโหลดนะครับโลโก้มานะครับ ใส่เลยนะครับตรงนี้ ประมาณนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราตกแต่งเสร็จแล้วนะครับปุ่มบันทึกไม่มีนะครับมันจะบันทึกอัตโนมัตินะครับจากนั้นวิธีนำมาใช้นะครับไปที่ลูกศรชี้ลงนะครับคือการดาวน์โหลดนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับดาวน์โหลดนะครับ นามสกุล พี เอ็น จี นั่นแหละนะครับชัดเจนนะครับ อ่าแล้วก็ดาวน์โหลดนะครับจะมีอยู่สองแผ่นลงมาเนาะเวลาปริ้นก็ ดูที่เครื่องปริ้นนะครับกลับหัวกลับหางดีๆนะครับ <laughs> นะครับ มันก็ออกมาเป็นแผ่นพับให้เรานั่นเองนะครับ อ่าเรียบร้อยละ Virtual นะครับเวลาเราโหลดมานะครับจำนวนสองหน้าเนี่ยมันจะซิปนะครับ อ่า Open นะครับ ขออนุญาตคลิกขวานะครับ แยกนะครับ มันจะขึ้นโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับเห็นไหมครับ จะมีอยู่สองแผ่นนะครับ เปิดดูหน้าอันนี้คือแผ่นแรกเนาะเวลาเราพับพับนะครับตรงนี้อยู่หน้าสุดนะครับนี่อยู่หลังเนาะอันนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับ หน้าที่สองหน้าที่สอง นี่โอ้เวลาพับเจอ หน้าผากพอดีนะครับ <laughs> นะครับอันนี้คือด้านในเนาะเป็นปกด้านในนะครับ นะครับประวัติการทำงานนะครับประวัติการศึกษานะครับเนาะลองลองทำดูนะครับอันนี้ก็เป็นรูปภาพตกแต่งนะครับ นี่แล้วก็สามารถปริ้นนะครับได้เลยนะครับเวลาปริ้นก็ ดูดีๆนะครับหน้าหลังเนาะ <laughs> อย่าสลับกันนะครับเอากลับหัวกลับหางนะครับ ปริ้นออกมาแล้วก็พลิกกระดาษนะครับแล้วก็ปริ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ โอเคนะครับวันนี้ การสร้างแผ่นพับแนะนำตัวเองโดย Canva นะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ